สวัสดี สวัสดี ก็ ไม่ได้ไลฟ์นานนะครับ ผมป่วย ป่วยเป็น มะเร็ง ระยะสุดท้าย อยู่วงการนี้มา สี่ห้าปีนะ หลายๆคนอาจจะรู้จัก เคยได้สัมผัส เคยเห็น ผมเป็นคนสนุก เคยเห็นผมเป็นคนร่าเริง แต่ตอนนี้ไม่เหลืออะไรแล้ว นะครับ สุดท้ายแล้วก็ ต้องไป ก็จะมี ความดี ความไม่ดี บุญและบาป นะ เวรและกรรมที่ติดตัวไป ก็คง ใช้เวลาอีกไม่นาน ภาพมันไม่ชัดนะครับ แสงไฟมัน แสง แสงไฟมันไม่สว่าง ทุกสิ่งทุกอย่างมัน มันเป็นได้ไปตามกรรม ครับ กรรมคือการกระทำ ที่ผ่านมาก็ ในวงการ YouTube มันก็มีทั้ง ทุกข์ทั้งสุขนะครับ มีความสนุกสนาน มีเพื่อนมีพี่มีน้อง เพิ่มขึ้นมาใหม่ ผมก็จะ จะไลฟ์ เป็นครั้งสุดท้าย ครับ ต่อไปก็ไม่มี อีกแล้ว เพียงแต่มา มาลาจากกัน ผมก็ได้เคยแจ้งข่าวกับน้องไว้ว่า ผมป่วย ป่วยหนัก นะครับ ก็ไม่ต้องห่วงอะไร ถึงเวลามันจะไปมันก็ ไป ครับ เมื่อถึงเวลา อยู่ไปก็ ไหนมันดี ก็ ขอจะขออนุญาตลงแล้วนะครับ ผมไม่มีแรง ลาก่อนนะครับทุกคน